โลกทั้งโลกกำลังจับตามองประเทศไทยด้วยความประหลาดใจ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือสิ่งที่ไม่มีใครเคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ในแผ่นดินที่หลายคนเคยมองข้าม ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่ใช่เพียงแค่พัฒนาเศรษฐกิจหรือสร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่เป็นการลุกขึ้นยืนของชาติที่หลายคนไม่คาดคิดว่ามีศักยภาพถึงเพียงนี้ จากประเทศที่หลายฝ่ายเคยมองว่าเป็นเพียงผู้ตาม กลับกลายเป็นผู้กำหนดเกมใหม่ในภูมิภาคและเวทีโลก ทุกสายตาหันกลับมาที่ไทยด้วยคำถามสำคัญว่า พวกเขาทำได้อย่างไร และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะสั่นสะเทือนสมดุลของโลกหรือไม่ สิ่งที่ทำให้โลกตกตะลึงคือการที่ไทยสามารถสร้างนวัตกรรมและโครงการขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงทั้งเศรษฐกิจ การทหารและพลังงานเข้าด้วยกันอย่างเหนือความคาดหมาย โครงการเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดในกระดาษ แต่ได้ถูกนำมาปฏิบัติจริงในระดับที่ประเทศมหาอำนาจเองยังต้องหันกลับมาพิจารณายุทธศาสตร์ของตัวเองใหม่ ความลับของความสำเร็จนี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่การลงทุนมหาศาล แต่อยู่ที่การใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาในแบบไทย การสร้างพันธมิตรใหม่ที่ใครก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น และการพลิกวิธีคิดจากเดิมที่เคยเป็นผู้รับ มาเป็นผู้กำหนดทิศทางไทยไม่เพียงแค่เดินตามกระแสโลก แต่กำลังสร้างกระแสใหม่ที่โลกทั้งใบต้องหันมาตามให้ทัน หนึ่งในตัวอย่างที่ทำให้โลกถึงกับอึ้ง คือการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงที่ผสานเข้ากับความเป็นเอกลักษณ์ของไทย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ในภาคเกษตร การสร้างระบบพลังงานสะอาดที่ยั่งยืน หรือแม้กระทั่งการพัฒนาอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงผู้ซื้อ แต่วันนี้กลับกลายเป็นผู้สร้างที่ประเทศเพื่อนบ้านและคู่ค้าในต่างแดนต้องการร่วมมือ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่ยกระดับประเทศไทยขึ้นไปอีกขั้น แต่ยังทำให้มหาอำนาจที่เคยมั่นใจในอิทธิพลของตัวเองเริ่มรู้สึกสั่นคลอน ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในไทยกำลังกลายเป็นแรงผลักดันที่ส่งผลต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และขยายวงกว้างไปทั่วโลก ในสายตาของประชาชนไทยเองหลายคนอาจยังไม่รู้ตัวว่ากำลังอยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ แต่ในสายตาของต่างชาติพวกเขามองเห็นแล้วว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงจุดยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ แต่กำลังกลายเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์และพลังอำนาจใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น คำถามที่ทั่วโลกกำลังรอคำตอบคือไทยจะก้าวต่อไปอย่างไร จะสามารถรักษาความก้าวหน้าและความเหนือความคาดหมายนี้ไปได้ยาวนานแค่ไหน และจะเปลี่ยนภาพลักษณ์จากประเทศที่หลายคนเคยประเมินต่ำ ให้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักบนเวทีโลกได้จริงหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือโลกได้ตื่นขึ้นแล้วและไทยกำลังกลายเป็นตัวแปรที่ทุกชาติไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป สิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น วันนี้กำลังเป็นจริงและอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม